สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะวันเดิด <laughs> เฮาเข้าไปกันแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหาออเดอร์ให้เพิ่นค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปตามล่าหาเห็ดกันจ้า มื้อนี้สิได้น้อยได้หลายคอยลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้คือกันค่ะ เพราะมื้อนี้มีฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลย ไปจ้ะพี่น้อง ไปหาเห็ดตีจ้ะ พาเข้าป่าอีกแล้วเนาะค่ะ ฝนตกเราก็ไม่หยุดนะจ๊ะ หาออเดอร์ให้เพิ่นค่ะ เนาะค่ะเนาะ มีหยังนั่นยอด บ่แม่น ไปจ้ะ ตามไปลุ้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ที่เห็นอีหยังบุค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดอีหยังบุพี่น้อง เห็ดไตเบื่อ แม่นบ่ แม่นค่ะ ป๊าด เดี๋ยวมาแต่ไกล นึกว่าแต่เห็ดคันทะเลน เห็ดไตเบื่อจ้ะ อู้ ข้างหน้ามันเห็ดอีหยังน่ะ เจอแล้วจ้า นี่ค่ะ ออเดอร์เพิ่น เพิ่นบ่ให้ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ เก็บแบบใดส่งแบบนั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่เพิ่นเอาหมด แต่ว่าบ่เอาดอกเฒ่าเพิ่นว่า ว้าย พี่น้องเอ้ย ดอกกำลังพอดีค่ะ ที่เห็นอีก เห็นอีก นี่จ้ะ ดีใจได้ออเดอร์พี่น้อง เก็บส่งให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ พอได้ค่าน้ำมันค่ะ นี่ มื้อนี้เห็ดก็อาจจะบ่ค่อยงามปานใดนะคะ เพราะฝนมันตกเนาะ ฝนตกใส่ นี่ พ่อลูกเพิ่นย่างไปแล้ว ติดตามไปค่ะ เก็บเอาข้างทางค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันรถมันนำค่ะ มื้อนี้เราจะบ่เข้าไปเลิก นี่ค่ะ ได้ดอกน้อยแฮง เฮาก็จะเอาไปไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ไป กันต่อจ้ะ ไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ กำลังออกงามๆ โอ้ อย่างสวยจ้ะ เห็ดหนังไก่ หนังไก่นี่บ่มีออเดอร์เด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาเก็บไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปกินค่ะ ลืมมีดพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาตัดขา ลืม ไปกันต่อจ้ะ ไป พ่อลูกเขาเจ้ารออยู่ พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน แม่นบ่ พ่อใหญ่บ่เห็น แม่นบ่ย้อน บ่แม่น อุ้ย ดีใจเบิ่งว่าเห็ดเผิ้งหวาน Not. โอ้ย very nice. โอ้ That's it there. ไป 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 เออ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับผม
Mamma,
Mamma kommer sitte sen.
เอามา sitte โอเค
Ja.
อย่า จ้ะพี่น้อง อย่า start come เออ กำลังออกเลยจ้ะ มันได้หอดสายอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายๆ ป่านี่ ว่าดอกมันใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ เบิ่งเห็ดอันนี้ก็หลายๆ มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งดูค่ะ นี่ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดดิน เอาเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ไสล่ะ เอา ที่ตาฝาดพี่น้องเอ้ย อุ้ย ดอกยังสวยค่ะ นี่นี่นี่ เขาเจ้าตัดต้นไม้ใส่พี่น้องเอ้ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวดูคันช่วยมา มา อ่ะหนูอ่ะ อ่ะ เนี่ยซอยเพิ่นน่ะ ไป อุ้ย นี่ข้างใน ข้างใน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง นี่นี่นี่ เจ้า เดี๋ยว เออ เดี๋ยว อ่ะหนูอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเยี่ยมไป เออ เป็นไงพออีกแล้วค่ะ ไป ไปหาป้าป๋า ป้าป๋าเจออีกแล้ว โอ้ย เป็นไงวะ กูใส่ ไปหาป้าป๋าปะ ฮะ แป๊บนึงค่ะ อร่อยค่ะ อู้ ยางสวย อู้ ยางสวย ยายายา ป้า พี่น้อง ยางงามค่ะ ดอก อุ้ย นี่ค่ะดอก นี่ค่ะ อ่ะ อ่ะ สวย อ่ะ เร็วๆ
Mamma.
โอ้ ดอกยางสวยเนี่ย อ่ะ เก็บ เก็บลูก เก็บ เฝ้าเก็บ เขาจะได้ออเดอร์ได้หลาย ถ้าเขาเก็บสาม
นี่จะ Mamma.
บ่ทันเด้อลูกอ่ะ
Mamma.
ยาสวย ลูกสวย อ่ะ ไปหาป้าป๋าหน่อย ไปช่วยป้าป๋าไป นี่ ดอกนึง นี่อ่ะ ดอกนึงอยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มายังไม่เสร็จเลยลูก ที่ไหน โอเค ที่ไหนอ่ะ โอ้ย ดูเก่ง
Du kan bruke den.
โอเค อ่ะ ไป ที่ไหน เจออีกไหม แม่แล้วเหรอ เอาเก็บ มันเห็นค่ะ เอาตีคือบ่เห็น ดูคือเห็น นี่ นี่ นี่สิ โอ้ เทคด้วยล่ะ เทคคำ ไม่ใช่พ่อ
Three.
โอ้ ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เทคเฮียก่อน นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ มาแย่หู อ่ะ อ่ะ โอ้ย อย่าโยนแฮงนะลูกเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมามองอีกก่อน
Take this one first, then.
ดอกเห็ดงามค่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ
Nei.
Ja, men du hjelper mamma der.
Nei.
เอานี่ นี่ นี่ เอานี่ ดูด เอา เอา ลูกชายก็อยากซอยพี่น้องเอ้ย เอา เอา โยน อย่าโยนเห็ดเด้อลูก มันมุน ไป พี่น้องข้างหน้า อู้ พี่ค่ะ ป๊าด งามงามงาม เห็ดออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย ปีนี้ เก็บเลยค่ะ เก็บ แล้วมันโดดมาซอยอีกแล้ว นะคะ อย่าเหยียบนะลูกเด้อ อ่ะ อ่ะ เก็บ สิสาแน่ก็เอามันดูดนี่แหละเด้อค่ะ ว่าเพิ่น
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวมาเห็นแล้ว ว่าเพิ่นอยากซอยจ้ะ อ่ะ เอาลูกอ่ะ อย่าถิ่มเห็ดแห้งแม่บอก ฮะ เล็กเอาไว้ก่อน มันแฮปสมอ อย่าโยนหิน ฮะ เห็ดหน่อยบักหลายเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหม พี่น้อง บักหลายเลย พี่น้องของน้าเฮานะคะ อุ้ย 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 ดู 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 นี่ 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 เห็ด อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบเห็ด อย่าเทคโนดิ ดิใส่
Pappa, så.
นี่ดิ โอ้ย ป้าจ้ะ หลายหลายพุ่นนะ เดี๋ยวอีกจ้ะ เห็นมาแต่ไกลๆ นี่ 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 คลิปที่อาจจะไปแล้วเลยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ดอกยังสวยค่ะ เด็กหน่อยมานำนะคะเนาะ นี่พี่น้อง เอาเก็บฟ้าออกค่ะ มันแฉะพี่น้องเอ้ย อยู่โดนบ่ได้ค่ะ ดอกได้หน่อยเฮาไว้ก่อน จ้ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่จ้ะ หนังไก่ อุ้ย พุ่น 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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว คันทะเลนพี่น้อง ได้ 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 วิ่งสู้ฟัด วิ่งสู้ฟัด เดี๋ยวเด้อ อันนั้นมันอีหยังนี่พี่น้อง คันทะเลน โอ้ย อันเห็ดหนังไก่สีส้มจ้านี่ หนังไก่สีส้ม นี่ กรอบกรอบหนังไก่สีส้มเลยค่ะ เนี่ย สิพ้อคันทะเลนอยู่นี่ โห เป็นเวิ้งเลยจ้ะ ปาดคันทะเลน อันนี้หนังไก่จ้ะ นี่ พี่น้อง คันทะเลน คันทะเลน ว้าย ดอกยังน้อยอยู่ค่ะ นี่ ดอกน้อย ไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นเลยค่ะเมื่อกี้ พี่ โอ้ โอ้ย ดีใจพี่น้องเอ้ย หมานค่ะ มื้อนี้หมาน ตัวห้อยเหมือนมีห้อยอีหยังมายางแถวนี้ ป๊าด คันทะเลนปีนี้ อยากจะบอกว่าป่านี้ใกล้กับป่าหิมะเด้อจ้าเด้อ ใกล้กันค่ะ แต่อยู่คนละโซน อยู่คนละฝั่ง เพราะว่าหยังวะติ มื้อนี้บ่ได้ไปป่าหิมะ อันป่าหิมะมันเลิกค่ะ มันดูดมานำ เฮาเลยได้บ่ไปกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป่าหิมะมันก็สิออกประมาณไซส์นี้แหละค่ะ ถ้ามันออกแล้วเนาะ เนาะ หญ้า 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 เราจะสิบ่ได้ออเดอร์ให้เพิ่นค่ะ เพิ่นจะไปส่งทางสวีเดนพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นจะไปส่งอีกทอดหนึ่งค่ะ เฮาก็เลยอยากหาให้เพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะบ่ได้เสียเที่ยววะ นี่ โอ้ย มดแอะแยะ สัตว์ล่ะค่ะ มายาง อีกอย่างหนึ่งก็สิเป็นคนที่เพิ่นย่างเลาะเบิ่งสัตว์นะคะ สัตว์ป่าเนาะ ดอกยังสวยอยู่นี่ ตีไปเร็วเลย ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตีฟางนำเห็ดจ้ะ พ่อกับลูกเห็นเห็ดบ่เนาะ เห็นเห็ดเนี่ย อู้ย พี่น้อง พี่ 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 ตีบ่เห็นเมื่อกี้ ป๊าด ย่างผ่านเสย เมื่อกี้น่ะ ย่างผ่านเห็ดเสย ทำเวลา ทำเวลาจ้ะ ดีอยู่เพิ่นบ่ให้ทำความสะอาดพี่น้องจ้ะ เพิ่นให้เก็บแล้วก็บ่ต้องตัดขาเพิ่นว่า เก็บมาแบบใดส่งแบบนั้นเลย เห็ดมันค่อยบ่ซ้ำเพิ่นว่า ดีอยู่จ้ะ บ่ต้องเสียเวลาเฮาหลายรอบนะพี่น้องเนาะ ไปแค่เลือกเอาเศษหญ้าเศษยุงออกให้เพิ่นนะคะ ชั่งกิโลส่งให้เพิ่นเลยเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวติดท้ายนี่จะโทรหาพ่อใหญ่แล้วพ้อบ่ เพื่อเรารอ บ่ได้โชว์ดอกเห็ดดอกเด้อค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมาราธอนจ้ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อยู่แถวนี้แหละค่ะ ถ้ามันอยู่ก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ โอ้ย ข้างหน้าพี่น้อง ข้างหน้า เห็นบ่ เห็นบ่ น่ะ เดี๋ยวๆ นี่จ้ะ หม่องหนึ่ง อีกข้างหน้าก็มีอีกจ้ะ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย บุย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  เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น ปูน ปูนเดิ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ป๊าด เห็ด เห็ดก็มาหลายแท้พี่น้อง โอ้ย เก็บ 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 โทษเด้อต้นไม้เอ้ย บังเห็ด นี่เสียงมนุษย์เบาอยู่ค่ะ ป๊าด พี่น้อง โพดโพปลานี่ ปีนี้ป่าหิมะต้องหลายแน่นอน ตีว่า ถ้าว่าแม่นแกะบ่เหยียบเด้อค่ะเด้อ ดู ดูพี่น้อง อันที่พอได้พ้นจากหญ้าก็มีค่ะ ดุนๆ ขึ้นมา เบิ่งนั่งถ่าเพิ่นอักกินพี่น้องเอ้ย อักกินเห็ด เก็บเห็ดม่วนๆ นำกันจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อ สู่ผู้สู่คน อยู่ไกล อยู่ไกล ติ๊กเก็บคนเดียว ติ๊กกับมันคนเดียว เศร้าอยู่คนเดียวบัดนี้ เก็บ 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 มัน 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 ป๊าด พี่น้อง เห็ดมาโพดมาโพดแท้ โอ้ย เสียอย่างเดียวดอกเพิ่นได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่เฮาก็รอบ่ได้ค่ะ เพราะว่าจักยามใดเฮาสิได้กลับมาอีก เขาใกล้สิยิงสัตว์แล้วค่ะ เบิ่ง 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 ดอกเห็ดพี่น้อง เก็บให้ไว เก็บให้เร็ว เก็บให้สวยๆ นี่ค่ะ หลายคัก โอ้ย ใหญ่ มันดูดไปใส่น้อ หลายจ้ะ หลาย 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 โอ้ย บางเทื่อเก็บเร็วหลาย กล้องกับมือก็บ่สามัคคีกันจ้ะ กล้องไปทางหนึ่ง มือไปทางหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ถ้ามันใหญ่นี่นะคะ ดอกมันใหญ่นี่เนาะ ติดเต็มตะกร้าได้ค่ะ แต่เสียอย่างเดียวคือดอกมันน้อย ยังมี ส่วนเพิ่นอยากไปอีกป่าหนึ่ง แล้วก็บ่อยากพาไป เพราะว่าลูกมานำ พ้อกัน EP หน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ